ทุกคนฟังทางนี้นะครับ ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ ตอนนี้ทางบริษัทซอย8 Channel ได้ตกลงเซ็นสัญญากับบริษัทเราแล้วนะครับ ทางบริษัทซอย8 Channel พอใจกับโปรเจกต์เรามากเลยนะครับ
อีฟ ถ้าจำไม่ผิด โปรเจกต์นี้แกเป็นคนทำไม่ใช่หรอ แกสุดยอดมากเลยอะ
ขอบใจนะ
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ จนทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จและก็ลุล่วงไปด้วยดี และก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่นำเสนอโปรเจกต์นี้ด้วย ขอบคุณนะออน ที่ทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จ
ว่าละ มันต้องเป็นแบบนี้
มีอะไรหรือเปล่าคุณอีฟ
ฉันไม่กล้ามีอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าออนเขาเป็นพนักงานเก่านี่ ไม่ว่าจะบริษัทไหนก็เอาใจพนักงานเก่าอยู่แล้ว ส่วนพนักงานใหม่อย่างฉัน ต่อให้ทำงานดีแค่ไหนก็สู้พนักงานเก่าไม่ได้หรอกค่ะ
อีฟ ใจเย็นๆก่อนสิ
คุณหลงคะ ที่จริงแล้วโปรเจกต์นี้ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ ฉันก็แค่ช่วยงานนิดหน่อยเอง เพื่อความแฟร์เนี่ย ฉันว่าโปรเจกต์นี้ผลงานควรจะเป็นของอีฟมากกว่านะคะ
ไม่ต้องมาเสแสร้งเป็นพูดดีหรอก แกทำอะไรไว้ ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ
คุณหลงคะ ฉันว่าประสบการณ์อีฟเขายังน้อย ขาดความรอบคอบ ผลงานที่ทำออกมาเนี่ยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฉันรู้ ว่าแกอาจจะไม่ชอบขี้หน้าฉัน แต่แกก็ไม่ควรมาแย่งผลงานฉันปะ แกรู้ไหม กว่าฉันจะทำงานนี้เสร็จ ฉันต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแทบจะไม่ได้นอน ฉันทุ่มเทกับงานนี้มากแค่ไหนแกรู้บ้างไหม ส่วนแก วันๆแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สุดท้าย ก็มาเคลมว่าเป็นผลงานของตัวเองเนี่ยนะ แกทำแบบเนี้ยมันไม่มากเกินไปหรอ คุณหลงคะ ฉันยังจำได้นะคะ คุณหลงสอนฉันว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จ ก็ต้องทุ่มเททั้งกายและใจ ฉันก็เลยตั้งใจทำงานนี้มาก แต่ทำไมสุดท้ายกลายเป็นอ่อน ที่ได้ความดีความชอบไปล่ะคะ ฉันขอพูดตรงๆนะคะ คุณทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย
ใจเย็นก่อนนะครับคุณอีฟ คุณเอาเอกสารเนี่ย ไปตรวจดูซิ ว่ามันตรงกับเอกสารที่คุณทำตั้งแต่แรกหรือเปล่า ออน ดึกแล้วทำไมออนยังไม่กลับบ้านอีก
อ๋อ ฉันกำลังแก้โปรเจกต์ให้อีฟเขาอยู่ค่ะ
ไหน งั้นผมขอดูหน่อยนะ
นี่ค่ะ
โห ผิดพลาดเยอะเลยนะเนี่ย
แต่ฉันว่า นี่เป็นข้อเสนอที่ดีเลยนะคะ เพียงแต่ประสบการณ์อีฟเขายังน้อย ก็เลยทำให้ยังเรียงคำไม่ค่อยถูกนะคะ ฉันว่าถ้าแก้อีกนิดนึงก็น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ
อ้าว แล้ว ทำไมออนไม่ชวนอีฟมานั่งแก้ด้วยกันล่ะ
ฉันเห็นว่าอีฟเขาทุ่มเทกับงานนี้มาก ฉันก็เลยแอบมาแก้ให้ค่ะ ส่วนอีฟ ให้เขาไปพักผ่อนเถอะค่ะ
อืม ยังไงเนี่ย ก็สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะบอส
แต่นี่มันเป็นโปรเจกต์ที่ฉันทำนี่คะ แต่ไม่รู้ทำไมมันเหมือนถูกแก้ไปเยอะเลยค่ะ
ใช่ คุณรู้ไหม ว่าออนเขาเนี่ยแอบแก้ให้คุณเยอะมากเลยนะ
คุณหลงคะ ฉันว่าประสบการณ์อีฟเขายังน้อย ขาดความรอบคอบ ผลงานที่ทำออกมาเนี่ยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าให้มองอีกมุมนึงเนี่ย อีฟเขาก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนไม่เกี่ยงงานค่ะ ทุ่มเทกับงาน แถมยังคิดเร็วทำเร็วด้วยค่ะ ฉันว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย อีฟเขาสามารถเป็นกำลังหลักให้กับบริษัทเราได้แน่นอนค่ะ
อืม ดี ถ้างั้นเนี่ยผมฝากออนช่วยดูแลอีฟด้วยนะ ยังไงพนักงานเจนเก่าก็ต้องสอนงาน แล้วก็ดูแลพนักงานเจนใหม่อยู่แล้ว
ได้ค่ะคุณหลง คุณหลงคะ ฉันว่าคนที่ควรจะได้รับความดีความชอบ น่าจะเป็นอีฟมากกว่านะคะ เพราะว่าอีฟเขาเป็นคนคิดแล้วก็ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ
ออน ฉันขอโทษนะ ที่เข้าใจแกผิด
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็ทำงานที่บริษัทเดียวกัน สู้ไปด้วยกันนะ